สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับเซลล์ต้าอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูนะคะ รถ ISUZU MU-X นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะลูกค้า บอกได้เลยว่าใหม่กว่านี้ก็คือป้ายแดงจริงๆค่ะ ตัวมาตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้า เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ บอกได้เลยใครได้ไปไม่ผิดหวังค่ะลูกค้า มาพร้อมนะคะ ไฟนะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ ตาไฟใหม่และสวยมากค่ะลูกค้าทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ พร้อมไฟตัดหมอกค่ะลูกค้า ยางเดิมแม็กเดิมนะคะ จากศูนย์ค่ะลูกค้า ยางปีใหม่เลยค่ะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน ห้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า มีกล้องนะคะ อืม นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบ นะคะ ลูกค้าอยาก เนาะ ปุ่มปิดตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ประมาณนี้เลย บอกได้เลยค่ะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอน ตาไฟใหม่มากค่ะ โฉบเฉี่ยวนะคะ สุดๆเลยเนาะ พร้อมกับจุดเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ สามจุดเลย นะคะ สามจุดเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง นี่ตัวนี้นะคะ มีปุ่มตรงนี้เวลาล็อกหรือว่าต่างๆก็ได้เลย มาดูภายในกันบ้าง ตัวนี้ภายในสวยมากค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยมากค่ะ ทูโทนนะคะ ตัดด้วยคอนโซลสีดำค่ะ พวงมาลัย power นะคะ ลูกค้าปุ่ม control ต่างๆนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยค่ะ Airbag เอ บี เอส ค่ะ กลิ่นใหม่มากค่ะ ลูกค้า ตัวนี้แทบไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ นี่เบาะสีน้ำตาลนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจอนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้ ISUZU MU-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ Ultimate นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่ค่ะ ระบบไฟฟ้า รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน อันนี้มือเดียวเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีขาวมุก เบาะหลังพับได้แบบนี้เลย กว้างค่ะ นี่ อยากให้ลูกค้าเข้ามาชม อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูจังเลยค่ะ สามารถทดลองขับได้ด้วยนะคะ อืม รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างด้วยนะคะอ่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็น ISUZU MU-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า Auto นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะไปดูรถคันไหนอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้เซลต้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ